หนูอยู่มาตั้งแต่12อ่ะ
แล้วตอนนี้
เขาก็จะเห็นหนูตอนนี้29
โอ้โห
แล้วเหมือนเขาก็จะ
17 ปีไม่ได้จูบพระเอกคนไหนเลย
แต่เรื่องละครเรื่องล่าสุดของเราอะ
ค่ะ
ซ่านเนี่ย
ซาน
ซ่านกับเยเต้ยใช่ไหมกับเยเต้ยพงษ์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆเรื่องนี้เนี่ยแบบเราเล่นละครมาตั้งมากมาย
ใช่ค่ะ
หลายบทบาทแต่เรื่องเนี้ยกลายเป็นว่าเอ๊ะไปมาเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่จูบและ love scene
อ๋อใช่ คือแบบตั้งแต่ที่ผ่านมาผู้ใหญ่ก็จะบอกว่ายังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
ทำไมมึงไม่บอกว่ากูโตแล้ว นี่เป็นนี่จะพูดเลยโตแล้ว
เขาก็จะพูดว่าเขาเหมือนพ่อแม่ที่เห็นเรามาตั้งแต่หนูอยู่มาตั้งแต่12อ่ะ
แล้วตอนนี้
เขาก็จะเห็นหนูตอนนี้29
โอ้โห
แล้วเหมือนเขาก็จะ
17 ปีไม่ได้จูบพระเอกคนไหนเลย
เจนปีเนี้ยมึงอ่ะ36อ่ะมึงเคยจูบกับไม่ต้องพระเอกก็ได้
กับคน
กับคนน่ะคนไหนบ้าง
เศร้าเลยเศร้ากว่ามึง
ยังมินต่อเลย
เศร้าเลยอ่ะ
เศร้ากว่าแล้วนะ
และซีนเนี่ยตาพี่ผาเขาคอมเมนต์ยังไงไหม
คอมเมนต์ค่ะ
อืม
เขาบอกว่า ไม่ได้เรื่อง
เฮ้ย
สงสารเต้ยมากเลย คือเขาดูหนูแล้วเขาบอกว่า
แทนที่จะห่วงอะไร
ไม่ห่วงคือพี่ผา เป็นคนที่แบบน่ารักสนับสนุนตลอดแล้วก็จะบอกให้เราแบบตั้งใจนะ
อืม
อืมอืม
ทำให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อย feel ไปเลยสุดๆอย่างนี้เห
เออ
ใช่คือเขาจะไม่เคยมาแบบหึงกับพระเอกคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
รอ
เมื่อแต่กลายเป็นว่าแบบพอด้วยความที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะเราไม่เคยเรารับบทใส่หมดเลยแล้วเรื่องเนี้ยมัน่เป็นบททำให้เรารู้สึกแบบมันเหมือนเกรงปะ
อืม ไม่เคยเล่น ใช หนูก็ไปถามเพื่อนๆที่เคยเล่นว่าแบบอย่างแบบ
ซึ่งก็คือทุกคน
ทุกคนอะเฟอร์บี้มากกี้ใหม่อะเจ็ดชะนีนางเนี่ย
เออ เออ เออ
อ่า
เธอเคยเล่น love scene ที่มันต้องจูบแบบ
เออเออ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใครให้คำอภิปรายอย่างไรบ้างเยมากี้เขาให้คำเป็นทิศทางไหน
มากกี้บอกว่า ฉันก็ไม่เคยเล่น
อ้าว
ฉันไม่เล่น เพราะว่ามากกี้ก็อยู่มาเหมือนหนูเหมือน
เออ เออเออ
อ่
กันนางก็ไม่เค
เออเห็น
า
ยได้รับเหมือนกันนางก็บอกฉันไม่เล่นเอ้า
ว่าเป็น
แล้วถ้าให้เล่นวันนี้เล่นไหมไม่เล่นแล้วมีลูกแล้วไม่เล่น
อ้าว
ไม่เล่นมากกี้บอกไม่เล่น
ก็เลยไม่ได้เล่น
ทำไมมากกี้ดูไม่มีประโยชน์เลย
เออ
ในสมการนี้เลย
ใช่แล้ว ใช่ก็ตัดนางออกไปแล้ววันนั้นก็ไปกินข้าวกับเฟอร์บี้ทุกนางก็บอกว่าเล่นมาหมดแล้วเอาแล้วทำยังไงอะไรเขาก็เปิดตัวอย่างหนังของชีเตอร์ให้ดู
เออ
อ่ะ
สมัยแบบ ที่แบบจูบดูเราก็แบบมันก็ยังแบบ
เต้ยจรินพรนะ
เต้ยจรินนะยายนะนางคือแบบว่าเปิดคลิปที่นางเคยเล่นให้ด
นางดูเป็นคนสุดท้ายที่เรา
ู
ใช
จะไปขอ่ ถามคำถามก็เรื่องนี้เลยนะ
ใช่
แล้วตอนนางเล่นอะ8 ขวบนะ จูบอะ ฉันเคยคุยกับใหม่ว่าเวลาจูบปุ๊บอะเธอต้องจูบยังไงให้ปากเธอดูสวย
เออ
เออ
ให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ดูบี้เกินไปอะไรอย่างเงี้ยนอก่จากเรื่องนี้คือเธอไม่มีกังวลเรื่องอื่นเรื่องอะไรเลยเหรอ
ใช่ ใช ก็มีช่วงแรกๆเราก็แบบไม่มั่นใจเวลาแบบ
อืม
กล้องมาถ่ายใกล้ๆหรือว่าแบบอย่างฉากจูบฉากอะไรเงี้ยมันต้องใกล้
อืมอืม
ซูม
มากแบบแทบจะแบบ
อืม
อืม
บางทีโคสไปที่ผิวผิวผิวอะไรเงี้ยเราก็เป็นกังวล
เออ อืม
ผิวหน้ามากถ้าเกิดว่าคนอยู่ใกล้ๆมามองใกล้ๆเราก็ว่าเออหน้าเราจะแห้งจะหยาบหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ต้องหาตัวช่วยมา
อืม
อืมอืม
เพื่อดูแลเราใช่ไหมคะทุกวันนี้เราก็เลยมั่นใจมากขึ้นเนาะที่จะเวลาอยู่ในกองถ่ายหรือถ่ายฉากอะไรคนจะมาใกล้ๆ
อืม
หรือถ่ายอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยมั่นใจในการแบบเผยผิวเลย
เออ